เป็นร้านข้าวมันไก่นะคะไทยกันเองน้องอยู่บ้านเดียวกัน เยี่ยมยอด มาส่ง ลูก กันเลยกินข้าวเบิ่งจ้าพี่น้องแซ่บ แซ่บนัวๆน้ำกัน อ่าร้านอาหารภูเวียงวิทยาคม สะอาดสะอ้านน่ากิน การันตีความแซ่บโดยน้องเล็ก จะได้เขอมาหากันบ่อยดอกลูกนี่นี่ <laughs> ฝากเบิ้งฝากแยงนี่ได้ล่ะ น้องชูตเตอร์นั่นแหละจำหลานได้อยี่แล้วนะเออ จะได้บอกเพื่อนเนี่ย เพิ่นอยู่ห้องพิเศษห้องหนึ่งทับสอง วิทย์คณิต เนี่ยอยู่อาคารสี่เนี่ยตรงเนี้ย ไปบั่มกัน <laughs> พอต้นไม้ยังวันเนี้ย
ต้นไปส่งของค่ะ
อ๋อเออเออแมนแมน ว่าได้เฮ็ดไปคือเก่า ยากหลายเถอะว่าสั่นมา
ส่งของเนี่ยนะพรุ่งนี้ไม่
เอายังไม่ได้จ่ายตังค์ต้องจ่ายตังค์น้องเขาก่อนเดี๋ยวเขาไปกินกันค่ะคุณเนาะหน้าตาข้าวมันไก่อร่อย อ่ะเดี๋ยวไปกินกันค่ะ นี่กันมีหลายๆร้าน นี่มันจะเป็นทางโซนทางนู้นก็จะเป็นร้านข้าวราดแกงก๋วยตุ๋งก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีพื้นที่ในห้องอาหาร อ่ะ แต่ตัวเองชอบกินข้าวมันไก่ จัดไป ร้านของวงของหวานก็ฝั่งโน้น เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่ค่ะ ให้เพื่อนมากินข้าวเที่ยงกัน